สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher นินนะคะ มาดูกันต่อค่ะว่าวันนี้จะได้ขึ้นมาอยู่บนบกไหม อุ๊ย อากาศตอนนี้ดี ดี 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 ดีมากค่ะ เพราะว่าไม่ร้อน เย็นๆ ชุ่มฉ่ำ แต่คนที่เครียดนะคะ น่าจะเป็นเจ้าของแมคโครนะคะ เพราะยังขึ้นไม่ได้เลย อุ้ย แมลงปอเยอะ อันนี้กำลังเกลี่ยเอาขี้ตมออกไปอยู่ฝั่งโน้น โดยที่มีเจ้าโคมัตสุอีกตัวหนึ่งเป็นคนตักออกไปข้างนอกนะคะ มีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสที่จะขึ้นได้อยู่นะคะ ถ้าเหยียบไม้ขึ้นมาเรื่อยๆ อุ๊ย บอกมึงแล้วว่าอย่าลง ว่าอย่าลง ว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้นได้อยู่นะ คือถ้ามีไม้เยอะพอ มากพออะ ที่ให้เขาไต่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มีโอกาสที่จะขึ้นได้ คุยคนเดียว เดี๋ยวดูก่อน จะสไลด์อีกไหม กองเชียร์เยอะอยู่นะเนี่ย อุ้ย มันแบบ ดุยดุย ดินมันหยุยหยุย เขาพูดภาษาอะไรอะ ภาษาเขมร หรือว่าภาษาไทย หรือว่าภาษาลาว หรือว่าภาษาส่วย หรือว่าภาษาอีสาน ตอนนี้กองเชียร์เริ่มมาเยอะแล้วค่ะ คนมาให้กำลังใจเยอะ อุ้ยแดดออก มุมนี้ก็เลยแบบสวยอะ ภาพสวยมากเลย ขากล้องมีนะแต่ไม่ใช้ งงมากแม่ ทำไมคุณไม่ใช้คะ เราใช้ขากล้องดีกว่า ชักจะเมื่อย โอ้ย ค่อยๆ ไต่มาแล้ว เอ้ย ดินแบบว่า ติดแท็ก อึ๊บ โอ้ มา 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 ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว อยู่ในนั้นมันไม่สนุกหรอก ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา โอ้ย ได้บ่นอ อุ้ย อึ๊บ อึ๊บ เออ เออ ให้ดูอะไร ดินมันติด ขยับไม่ได้แล้ว โอ้ย ได้ไหม ต้องเอาไม้อีกไหมคะ ปั่นไม่ได้หรอก เออ โอ้ อุ้ย อุ้ย มันไหลลงมาอีกแล้วนะ ยังไม่ขึ้นค่ะ ตอนนี้ ดินสมอง อันตราย ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอติดตามดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะ แต่มีโอกาสที่จะขึ้นสูงอยู่นะ มีโอกาสที่จะขึ้น วันนี้ หรือเปล่า คนขับแมคโครแบบว่า โอ๊ย ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยมาพอแล้ว เจ็บมาพอแล้ว ฉันทำยังไง มันก็ไม่ขึ้นมาเลย ฉันขอพักก่อน พักก่อน โอเคค่ะ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ